สกัดนะครับ 5 โลรุ่น PM-5DH นะครับ สุดยอดเลยทำงานได้อย่างรวดเร็วแน่นอน ช่างต่อเติมงานหนักช่างมืออาชีพทั่วไปเลยนะครับ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแฮมครับจากเพจ Puma Thailand ครับ
ผมช่างปุ้ยครับ
ครับช่างปุ้ยสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้นะครับผมแฮมแล้วก็ช่างปุ้ยนะจะมีสินค้ามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นสกัด
ครับ
5 โลนะครับรุ่น PM นะครับ 5DH นะครับสกัด 5 โลตัวนี้จะมีจุดเด่นลักษณะยังไงนะครับเริ่มแรกนะครับดูจากกล่องเลยนะครับช่างปุ้ยกล่องนะครับดีไซน์นะครับสวยงามนะครับข้างนอกรวมถึงแพ็กเกจข้างในนะครับอ่ะขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
ครับ ผมดู
โอเค กล่องนะครับตรงนี้เขาเรียกว่ากล่อง BMC Pack คำว่ากล่อง BMC Pack เนี่ยครับจะสามารถเคลื่อนย้ายอย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับช่างปุ้ยเปิดมา
ครับ ได้ครับ กล่องนะครับจะมีตัวสกัดดอกสกัด2อันแล้วก็อันนี้แปรงถ่าน 1คู่
อันนี้ แปรงถ่าน ครับ
คู่มือ2ภาษาใบรับประกันตัวนี้เรารับประกัน1ปีเต็มเลยอันนี้ครับเรามาดูดีไซน์โดยรวมภายนอกก่อนนะครับก็จะเป็นสีนี้ก็จะเป็นของทาง
ใบรับประกัน ครับช่างปุ้ย
Puma เลยเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินตัดเหลืองนะครับส่วนต่อไปหัวจับดอกตัวนี้เอาไว้ถอดเปลี่ยนเร็ว
ครับ โอเคผมขออนุญาตนะครับช่างปุ้ย
ครับ
มันก็ใช้งานไม่ยากนะ
ใช
คือ่ไม่แข็งไม่ดึงยากมากจนเกินไปนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ body นะครับตัว body นี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบาระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ทนทานด้วย
ครับผม อ๋อคือเป็นคุณสมบัติของอัลลอยนะฮะ
ใช่ครับเป็นคุณสมบัติของอลูมิเนียมอลลอยนั่นเอง
ครับผม
แล้วก็มาดูที่ตัวมอเตอร์มาด้วยขุมกำลังมอเตอร์ 1,200 วัตต์เลยทีเดียวกระแทกได้ 4,100 ครั้งต่อนาที
โอ้
ด้วยแรงกระแทก 26 จูลเพียงน้ำหนัก
ครับ
6.3 กิโลเท่านั้นเองครับ
โอ้โหถือว่าเบาแล้วก็แรงแล้วก็รัวมากเลยครับช่างปุ้ย
ได้ครับแล้วก็จุดเด่นต่อไปก็คือตัวนี้ตัวด้านหลังนะครับเขาเรียกว่าตัวซับแรงกระแทก
ครับ ก็เวลาเหมือนสกัดลงไปแบบคือประมาณถ้าประมาณ
ใช่จะมีตัวซับแรง
อ๋อก็คือเราก็จะสั่นน้อยลง
ใช่เราจะมีตัวซับก็คือเราจะใช้งานเนี่ยใช้ตัวเจ้าเครื่องนี้ได้นานขึ้นนั่นเอง
โอ้ ยอดเยี่ยมเลยครับโอ้ค่อนข้างครบนะกับการใช้งาน
ครับ ใช่ แล้วก็เวลาใช้งานไปเนี่ยความร้อนก็จะเกิดขึ้นเราจะมีตัวนี้นะครับเป็นรูระบายความร้อนเอาไว้ทั่วตรงมอเตอร์เลยเพื่อจะระบายความร้อนได้ทำงานได้ต่อเนื่อง
ระบายความร้อน อ๋อ ครับ ทำงานต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานมากขึ้น
ใช่ตัวสวิตช์ตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกให้ตัวนี้นะครับเราเพียงแค่กดตัวนี้แล้วล็อก
ตรงนี้กดล็อกมันก็ทำงานได้ต่อเนื่องเลยนะฮะโอ้ครับ
ใช่ใช่ครับ <coughs> แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวด้ามจับตัวนี้ครับตัวด้ามจับตัวนี้จะหมุนปรับได้360องศาเลย
โอ้โห
บางคนมีถนัดซ้ายถนัดขวา
การใช้งานเลยซ้ายขวาได้หมดเลยทีนี้
ใช่ตัวนี้จะได้เลยครับตัวนี้
หมดยังครับจุดเด่นช่างปุ้ย
มีประมาณนี้เลยครับ
โอ้โหก็คือที่พูดมาก็เยอะเหมือนกันนะครับคือจริงๆผมว่าค่อนข้างที่จะครบนะครับทั้ง
เยอะ ใช่
ลองการกระแทกจับการลื่นนะฮะพูดขนาดนี้แล้วผมอยากเห็นแล้วว่าคุณสมบัติที่พูดมาเป็นจริงอย่างที่ช่างปุ้ยว่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเทสให้ผมดูนิดนึงได้มาเลย
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมลองให้ดู ได้ครับ เดี๋ยว
ฮะขออนุญาตเสียบปลั๊กนะครับ
อันนี้เราถนัดฝั่งไหนก็ปรับได้
ครับผม อ๋อ
นี่เป็นตัวล็อก
ตัวล็อกนะฮะนี้
นี่ครับ นี่ ถ้าเราจะใช้งานนานๆเราก็ล็อกไปเลย
ครับ
ประมาณนี้
เสียงก็ถือว่าดุดันนะฮะ
ดุดันอยู่ครับ
แล้วเวลาหยุดใช้งานมันก็ไม่ค่อยมีเสียงแบบตามหลังเลยนะมันหยุดก็คือหยุดเลย
ไม่มีใช่คือจะหยุดก็คือหยุดเลยเงียบเลยเท่านั้นเองครับ
แล้วแกนมอเตอร์พันมาแบบยอดเยี่ยมเลยนะครับฟังทั้งสเปคแล้วเห็นการใช้งานเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอยากรู้แล้วว่าสกัดนะครับ PM รุ่น 5DH เนี่ยเหมาะกับใครครับช่างปุ้ย
อันนี้ก็จะเป็นช่างมืออาชีพนะครับ
ครับผม
เป็นส่วนมากจะเป็นงานปูน
ครับ
งานรับเหมา
งานรับเหมา
ใช่ครับแล้วก็เป็นงานรื้อถอนทั่วไปครับสำหรับช่างมืออาชีพเลยครับ
หรือถอนก็คือทำงานได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ครับ
ครับผมก็ขอฝากนะครับสกัด 5 โลรุ่น PM-5DH ไว้ด้วยนะครับหรือใครมีคำถามก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
และที่สำคัญนะครับตรงนี้จะมี label นะครับสามารถเอา serial number ตรงนี้นะครับไปกรอกในแอปพลิเคชันพิมพ์นะครับเพื่อรับประกันนานถึง 1 ปีเลยนะฮะแล้วก็ในแอปเนี่ยยังสามารถร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อรับของสัมมนาคุณติดมือเล็กน้อยด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของสินค้ารุ่นอื่นนะครับก็ไปติดตามได้ที่เพจ Puma 2 Thailand นะครับแล้วก็เว็บไซต์ pumathailand.com นะครับหรือใครอยากเจอตัวจริงๆเลยเนี่ยก็เจอที่โชว์รูมที่ Tirawatgroup ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช่
ก็เราสองคนก็ฝากไปก่อนแล้วเจอเราสองคนได้คลิปต่อไปนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ